น้องเพลินพิมรพัฒน์บุญจนำค่ะ น้องเอิญประภาวดีศรีบุญทองค่ะ น้องอีมนิชการยาแก้วค่ะ น้องโฟโมจินแพทย์สายนันตาค่ะ
น้องใบข้าวรัชดาพรบุตตโยธีค่ะ
พวกเราขอแนะนำโรงเรียนบ้านดอยแดนค่ะ
โรงเรียนบ้านดอยแดนตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าหนึ่ง หมู่ สี่ ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต สอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นต้นมา มีพื้นที่ หก ไร่ สาม งาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา มีเขตบริการ สาม หมู่บ้าน หนึ่ง บ้านดอยแดน สอง บ้านท้องฝาย สาม บ้านทุ่งปูแดง การศึกษา สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียน หกสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน โดยมีนายนิมิต ปัญญายอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา
ครับ สวัสดีครับ ผมนายนิมิตปัญญยอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอยแดน โรงเรียนบ้านดอยแดนได้ให้ความสำคัญ ต่อการพัฒนาทางด้านร่างกาย ควบคู่ไปกับการพัฒนาสติปัญญาของเด็กๆนะครับ ต้องขอขอบคุณทางกรมอนามัยที่มีโครงการดีๆ ที่จะพัฒนาทางด้านสมรรถภาพและสุขภาพ โดยเฉพาะเด็กที่มีปัญหาทางด้านร่างกายไม่สมส่วน อ้วนหรือผอมเกินไปครับ เนื่องจากการพัฒนาของด้านร่างกายของเด็กๆ จะทำให้ผู้เรียนมีความพร้อมที่จะพัฒนาทางด้านสติปัญญา โดยจะนำไปสู่การเรียนที่มีคุณภาพ และมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น ขอบคุณครับ
บ้านดอยแดนขอนำเสนอนวัตกรรมการออกกำลังกายจิงโจ้ฟันโฟร์ฟิต โดยมีขั้นตอนดำเนินงาน สาม ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นเตรียม ผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการประชุมวางแผนปรึกษาหารือกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน วางแผนในการดำเนินกิจกรรม และมีการมอบหมายงานให้กับครูอนามัยเป็นผู้รับผิดชอบ มีการจัดประชุมคณะทำงานผู้ร่วมขับเคลื่อนโครงการ โดยคณะครูทุกคน คณะกรรมการนักเรียน ครูเข้ารับฝึกการอบรม chopa and chipa Coach มีการทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียนทุกคน และการประเมินภาวะโภชนาการของนักเรียน โดยใช้ข้อมูลการวัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนัก และคิดคำนวณ โดยใช้โปรแกรม ไอ เอ็น เอ็ม ยู ไทยโกรท ขั้นตอนที่สอง ขั้นปฏิบัติการ จัดกิจกรรมให้นักเรียนทุกคนออกกำลังกาย เต้นจิงโจ้ฟันฟอร์ฟิต หน้าเสาธง ห้า วัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ระยะเวลา สิบห้า นาที โดยมีนักเรียนแกนนำมานำออกกำลังกาย กิจกรรมวันอังคารและวันพฤหัสบดี เป็นกิจกรรมเต้นจิงโจ้ยืดตัวชุดที่หนึ่งและสอง จิงโจ้ฟันฟอร์ฟิต และเก้าอี้ขยี้พุง เพิ่มในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เป็นเวลา สี่สิบ นาที ขั้นตอนที่สาม ขั้นตรวจสอบและสรุปผลการดำเนินกิจกรรม การใช้นวัตกรรมนี้บรรลุเป้าหมายการจัดกิจกรรม โดยนักเรียนในกลุ่มเสี่ยงมีน้ำหนักลดลง มีสัดส่วนสมส่วนตามวัย เมื่อขยายผลมาใช้กับนักเรียน นักเรียนส่วนใหญ่มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มากขึ้น ทำให้นักเรียนมีความสุข สนุกสนาน ร่าเริง ในการทำกิจกรรม ทำให้นักเรียนเรียนหนังสืออย่างมีความสุข มีสุขภาพทางจิตและสุขภาพทางกายที่ดีขึ้น ส่งผลทำให้การเรียนที่ดีขึ้นตามลำดับ
ค่ะ ดิฉันเป็นผู้ปกครองเด็กหญิงพิมรพัฒน์อุจนำซึ่งเดิมลูกดิฉันร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ทางโรงเรียนได้มีการส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายจิงโจ้ Fun for Fit ทำให้ลูกร่างกายแข็งแรงและมีโภชนาการที่ตามเกณฑ์ ดิฉันต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนที่มีการส่งเสริมออกกำลังกายแบบนี้นะคะ